ร่วมกับบริษัทในเครือ M Group และบริษัท MGY Entertainment จำกัด นำเสนอภายใต้แนวคิด Celebration of Love ความงามแห่งศักดิ์ศรี ดินแดนแห่งความเท่าเทียม ปี 2568 เข้าสู่วาระแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบ 92 ปีนางสาวเชียงใหม่ เวทีประกวดความงามที่เก่าแก่และยาวนานที่สุดในประเทศ 9 ปี นางสาวเชียงใหม่
Miss Chiang Mai Organizations together with MGY Entertainment Companies. So as this year, we can see that Miss Chiang Mai Organizations together with MGY Entertainment Company are support the Flower Festival. So in this year, we are here in the themes of celebration of love, beauty of dignities, land of equalities. And this year, yes, 2025 is the
ดวงใจ ประธานเครือข่ายกลุ่มส่งเสริมความหลากหลายและความเท่าเทียม นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี 2568 แพทย์หญิงภัครดาจันทิมา และรองนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจทั้ง 6 ท่าน พร้อมขบวนแห่ครอบครัวนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ และคุณวรัญญาวงปัญญานางสาวเชียงใหม่ในดวงใจแห่งตำนาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนของเราด้วยค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณแพนเค้กนาโกยคำได้รับมอบใบประกาศ เกียรติคุณในครั้งนี้ขบวนต่อไปสำหรับขบวนต่อไปนะคะก็จะเป็นขบวนรถบุปผชาติของเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
เจ้าของเจ้าเชียงใหม่ ฉันบอกเต้าแต่ว่าเธอจะเป็นสาวงาม ตัวนักมีบ่าวมาเอามาคู่มาเจ้าเป็นคนละปูน
ค่ะสำหรับขบวนของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะขอน้อมนำเสนอรถบุปผชาติที่ได้สอดแทรกเรื่องราวทางวัฒนธรรมเชียงใหม่ผสมผสานเรียง